นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เพื่อนสหธรรมิก และท่าน อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลาย ขอ โอกาส บรรยายธรรมในลักษณะ ที่เราเรียกกันว่า ปาฐกถาธรรม แทน ชนิดที่เรียกว่าเทศนา เพราะว่ามันฟังง่ายตรงไปตรงมาไม่เสียเวลามาก นั้นเรามาพูดกัน ในลักษณะ ปาฐกถาธรรม เรื่องที่จะพูด จะคิดจะนึกจะปรึกษาหารือกัน มันก็ควรจะเป็นเรื่อง ที่มีประโยชน์คุ้มค่าของเวลา ที่จะมีประโยชน์คุ้มค่าของเวลานะ มันไม่มีเรื่องอะไรดีไปกว่าเรื่องที่จะ ดับทุกข์ หรือว่าแก้ปัญหาของเราได้ ข้อนี้ก็สรุปได้สั้นๆตามที่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า แต่ก่อนก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดี เราบัญญัติเฉพาะเรื่องทุกข์กับเรื่องดับทุกข์เท่านั้นแหละ ถ้า ต้องการหรือพูด มากไปกว่านั้น มันก็ต้องเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ คือเสียเวลา โดยไม่จำเป็น บางคนจะสงสัยว่านี่ทำไมไม่พูดเรื่องทำมาหากิน หาความสุขกันบ้าง ทำไมพูดแต่เรื่องทุกข์กับดับทุกข์ไม่พูดเรื่องหาความสุข นั่นแหละ ใจความสำคัญมันอยู่ที่ตรงนั้น มันหลงในความสุขจนไม่มองเห็นความทุกข์ มันหาแต่ความสุขจนไม่มองเห็นเหตุแห่งความทุกข์ มันก็เลยไม่ดับทุกข์ เมื่อไม่ดับทุกข์มันก็ไม่มีความสุข มันหาจนตายหาความสุขจนตายมันก็ไม่พบไป เพราะว่ามันไม่ได้ดับทุกข์มันไม่ได้มองเห็นเหตุแห่งความทุกข์ ดูกันให้ดีๆดิมันเป็นความจริงหรือไม่จริง มันอยากรวยมันหาเงินมันบ้าเงินมันอยากรวยรวยอยากรวยหาความร่ำรวยจนลืมเหตุแห่งความยากจน ไม่รู้ความยากจน อยู่ที่ไหนและมีมูลเหตุอย่างไร มันก็เลย ไม่แก้ความยากจนได้แล้วก็ไม่พบความรวย ถ้าจะหายพบความรวยมันก็ต้องหายพบเหตุแห่งความยากจน ตัดเหตุแห่งความยากจนเสียมันก็ไม่จน เมื่อมันไม่จนมันก็รวย เรื่องของความสุข นี่ก็เหมือนกันแหละ มันโง่โง่กี่มากน้อยมันหาความสุขจนไม่มองเห็นเหตุแห่งความทุกข์ ความทุกข์ก็มีอยู่เรื่อยไป หาจนตายมันก็ไม่พบกับความสุข ถ้ามองเห็นความจริงข้อนี้ก็คงจะ พูดกันไปได้พูดจากันไปได้ ก็พระพุทธเจ้าตรัสทั้งทีมันจะไม่มีความสำคัญอะไรเลยยังไง ฉันพูดแต่เรื่องทุกข์กับความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ไม่ได้พูดถึงเรื่องความสุข เพราะมันถ้าดับทุกข์หมดดับทุกข์ไม่มีเหลือมันก็เหลือแต่ความสุข โดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นจง รู้จักเหตุแห่งความทุกข์แล้วก็ดับทุกข์ กันให้ได้ ศึกษาธรรมะ โดยแท้จริงก็เพื่อจะ ทำลายเหตุแห่งความทุกข์ เมื่อความทุกข์ไม่มีเหลือแล้วอะไรจะเหลือ มันก็เหลือเป็นความไม่ทุกข์ ก็คือความสุข ดังนั้นเรามา พิจารณากันให้มากให้ถึงที่สุดในเรื่องเหตุแห่งความทุกข์ ต่อจากที่เราพูดกันแล้วในตอนเย็น เหตุแห่งความทุกข์ ที่เราได้เรียนได้ฟังกันมาก็ว่าตัณหา ตัณหา นี่มันก็รู้กันแต่ชื่อ มองไม่เห็นว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้อย่างไร หรือจะท่องจำไว้ตามเขาบอกมันก็ไม่เห็น เหตุแห่งทุกข์คือตัณหาตัณหาเกิดทุกข์อย่างไร ข้อนี้เป็นสิ่งที่จะต้อง มองกันให้เห็นชัด ตัณหา มันเป็นเหตุให้เกิดอุปาทานยึดมั่นถือมั่นว่าตน หรือของตน ตัณหาคือความรู้สึกอยาก ไม่ต้องการด้วยความโง่ ถ้าว่าอยาก หรือต้องการด้วยสติปัญญาอันถูกต้องเขาไม่เรียกว่าตัณหา อย่าพูดง่ายๆชุยๆเหมือนกับที่พูดกันตามศาลาวัด ถึงมักจะพูดกันว่าถ้าอยากแล้วก็เป็นตัณหาทั้งนั้นถ้าเกิดมีความอยากแล้วเป็นตัณหาทั้งนั้น อยากแล้วก็เป็นความโลภทั้งนั้นเป็นกิเลสทั้งนั้น นี่มันหลับตาพูดมันไม่รู้เรื่องที่มันพูดแล้วมันตาม บางทีก็พูดตามมันไปอย่างนั้นคนแรกพูดอย่างนั้นคนที่หลังก็พูดอย่างนั้น มันต้องแยกกันให้ชัดว่าถ้ามันอยากด้วยความโง่ต้องการด้วยความโง่ มันก็จะเกิดตัวกูผู้อยากตัวกูผู้อยากอยากด้วยความโง่ก่อนแล้วมันจึงจะเกิดความรู้สึกว่ามีตัวกูเป็นผู้อยากมัน นี่เรียกว่าตัณหาให้เกิดอุปาทาน ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง มีตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานก็เกิดขึ้นมา อุปาทานว่าตัวกูเกิดขึ้นแล้ว มันเห็นแก่ตัวกูมันมุ่งแต่ตัวกูมันต้องการแต่ประโยชน์แห่งตัวกู นี่เรียกว่าความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัว ถ้าไม่รู้จักสิ่งนี้แล้วไม่มีทางที่จะรู้จักมูลเหตุแห่งความทุกข์ ไปสรุป ความสำคัญอยู่ที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่อะไรหมดเห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ความถูกต้องไม่เห็นแก่ธรรมะไม่เห็นแก่หน้าใครไม่เห็นแก่ผู้ใด เห็นแต่ตัวกูเห็นแต่แก่ตัวกู